มาครับคุณลูกค้าวันนี้ผมจะพามาจวดดู Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง เจ ปี สองพันสิบแปด นะครับคุณลูกค้าผมบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถสีแดงจะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อนว่าซ่านหลายคนเขาพูดว่าอย่างนี้นะครับคุณลูกค้ารถคันนี้ผมบอกเลยเลยครับว่าปี สองพันสิบแปด แต่ของแต่งจัดหนักจัดเต็มชุดแต่งรอบคันแล้วก็เปลี่ยนแหนกจัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยแล้วครับผมมีออปชั่นแต่งสวยๆอะไรให้บ้างไปดูนะครับจวด
มาครับคุณลูกค้ามาดูความสวยงามของ Toyota Yaris สีแดงแรงสามเท่าคันนี้กันนะครับคุณลูกค้าไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบไฮโดรเจนนะครับคุณลูกค้าผมบอกเลยว่าเป็นไฟหน้าโฉบเฉี่ยวสวยงามมากๆนะครับคุณลูกค้ากระจังหน้าก็จะเป็นแบบสีดำด้านนะครับคุณลูกค้าจะเป็นกระจังหน้าแบบ เอ่อเขาเรียกว่ากระจังหน้าแบบรังผึ้งนะครับคุณลูกค้าตัดกับตัวรถสีแดงได้สวยงามมากๆนะครับคุณลูกค้าส่วนสเกิร์ตรอบคันจะเป็นของทีมออโต้สปอร์ตนะครับคุณลูกค้าผมบอกเลยว่าชุดแต่งของค่ายนี้สวยงามมากๆนะครับคุณลูกค้าออกแบบได้อย่างลงตัวกับ Toyota Yaris คันสีแดงแรงสามเท่าคันนี้เลยนะครับคุณลูกค้า ล้อแม็กก็จะมาพร้อมกับล้อขอบสิบห้านะครับคุณลูกค้าแล้วก็จะมาพร้อมกับยางปีใหม่ด้วยนะครับผมคันนี้ก็จะมาพร้อมกับของแต่งที่ข้อเบรกของแบมโบสีแดงเข้ากับตัวรถได้อย่างดีนะครับคุณลูกค้านี่ดูภายในซุ้มล้อกันนะครับคุณลูกค้าว่าไม่มีชนไม่มีบุบสลายนะครับคุณลูกค้าแต่จะมีการซ่อมบำรุงตามกาลเวลาของรถเป็นเรื่องปกตินะครับของของรถนะครับคุณลูกค้า สเกิร์ตรอบคันนี้ก็จะเป็นของทีมออโต้สปอร์ตนะครับสวยงามมากๆนะครับคุณลูกค้าส่วนนี้มีคิ้วติดข้างบนประตูทั้งประตูข้างหน้าหลังซ้ายขวาเลยนะครับคุณลูกค้ากันฝนกันฝุ่นกันน้ำไหลเข้าข้างในเครื่องนะครับคุณลูกค้านี่สวยงามนะครับส่วนล้อหลังก็จะเป็นล้อขอบสิบห้าเหมือนกันนะครับคุณลูกค้านี่ดูซุ้มหลังนะครับ สวยๆงามๆคราบสีแดงนี่ก็จะเป็นการเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับคุณลูกค้าของรถเนาะเพราะรถนี้มันก็เป็นปีไม่ได้เก่ามากแล้วก็ไม่ได้ใหม่มากเช่นกันนะครับคุณลูกค้าก็จะมีการซ่อมแซมตามกาลเวลาของรถเป็นเรื่องธรรมดาอีกเช่นกันนะครับคุณลูกค้านี่ส่วนทางด้านท้ายเนี่ยครับคุณลูกค้าจะเป็นท้ายแบบใหญ่มากๆเนาะให้มาแบบสองท่อแล้วก็ชุดแต่งสีดำเอ่อตัดเส้นสีแดงได้สวยงามลงตัวนะครับคุณลูกค้านี่จะมองมุมบนมุมบนหรือมุมล่างเนี่ยก็สวยงามเช่นกันนะครับคุณลูกค้า นี่ครับ ท่อใส่ของแต่งให้เลยครับคุณลูกค้าสองท่อแล้วก็จะมีขีดตรงกลางนะครับคุณลูกค้าเป็นไฟแวบๆแวบๆแวบๆเนาะไฟสะท้อนแสงอ่ะพูดง่ายๆนี่ส่วนด้านนี้ไฟท้ายโฉบเฉี่ยวสวยงามนะครับแหลมปิดไฟท้ายไฟสว่างแวบๆนี่ครับคุณลูกค้า คันนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวด้านข้างมาให้นะครับคุณลูกค้ายังไม่มีตรงเอ่อตรงกระจกให้เนาะแต่จะมีติดด้านข้างให้นะครับคุณลูกค้านี่มาดูล้อฝั่งนี้นะครับคุณลูกค้าล้อขนาดเท่ากันนะครับคุณลูกค้าไม่ใช่ขอบสิบหกขอบสิบเจ็ดนะสิบห้าเท่าฝั่งซ้ายมือเลยนะครับคุณลูกค้านี่ซุ้มล้อก็ยังสภาพดีสวยงามนะครับคุณลูกค้าไม่มีถอดไม่มีแกะไม่มีชนไม่มีแตกอ่ะคือรถสภาพดีและสวยงามมากๆนะครับคุณลูกค้าโดยรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินนี่นะครับคุณลูกค้ารถสีแดงแรงสามเท่าคันนี้รอคุณลูกค้ามาจับมาจองรอเป็นเจ้าของอยู่นะครับผมส่วนภายในนะครับคุณลูกค้า คันนี้ก็จะมาพร้อมกับพวงมาลัยธรรมดานะครับคุณลูกค้าก็จะมีแอร์แบ็กให้เนาะแต่ก็เสียงดังปิ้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 งแหละครับคุณลูกค้า คันนี้ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอหน้าปัดขนาดใหญ่นะครับคุณลูกค้านี่ใช้สะดวกสบายเนาะสามารถ มองเอ่อรอบรถแล้วก็ ความเร็วของรถได้นะครับคุณลูกค้ามองได้สะดวกสบายนะครับเพราะมีช่องที่ใหญ่มากนะครับคุณลูกค้าไมล์คันนี้ก็เพียงแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลเองนะครับคุณลูกค้าเฉลี่ยต่อปีนี่ถือว่าวิ่งน้อยมากๆนะครับผมส่วนคอนโซลข้างบนกลางนี่ก็จะเป็นคอนโซลแบบหนังพลาสติกเนาะคุณภาพดีอ่ะไม่ใช่พลาสติกกะโหลกกะลานะครับคุณลูกค้าจะตากแดดตากลมตากอะไรนี่ ใช้งานได้เป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบปีครับคุณลูกค้าเพราะว่าทำมาจากวัสดุอย่างดีเนาะส่วนช่องเก็บของตรงกลางนะครับคุณลูกค้านี่ก็จะเป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่นะครับคุณลูกค้าตอนนี้ก็จะเก็บเอกสารอะไรคู่มือของรถนะครับคุณลูกค้าแต่ช่องนี้มีขนาดใหญ่มากๆนะครับคุณลูกค้าเก็บของได้หลากหลายนะครับคุณลูกค้า นี่นะครับคุณลูกค้าส่วนคอนโซลทางด้านซ้ายของคนขับและเบาะนะครับคุณลูกค้าก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นั่งสบายมากๆนะครับคุณลูกค้าแล้วก็ออกแบบเบาะได้มาอย่างสวยและลงตัวมากๆนะคุณลูกค้าตรงเบาะนี้ก็จะมีขีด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 เนาะเป็นสีน้ำเงินตัดกับตัวเบาะได้อย่างลงตัวนะครับส่วนกระจกนี่เอที่พับ แบบกันแดดของคนนั่งซ้อนฝั่งซ้ายเนาะยังไม่มีกระจกนะครับคุณลูกค้ารุ่นนี้ไม่มีตัวกระจกแถมมาให้นะครับแต่ถ้าคุณลูกค้าอยากได้อย่าผมซื้อไปแปะให้ก็ได้นะครับคุณลูกค้า <laughs> ครับคุณลูกค้าไฟก็จะสว่างแวบๆนะครับนี่ที่ ปิดแดดที่กันแดดเนาะนี่ของฝั่งคนขับก็จะไม่มีกระจกเช่นกันนะครับคุณลูกค้าก็จะมาแบบเซอร์ๆเปื่อยๆดิบๆเลยนะครับคุณลูกค้าไม่มีอะไร กระจกเลยให้มาให้นะครับคุณลูกค้าแต่ถ้าอยากได้ผมซื้อมาติดให้แน่นอนครับผม นี่ส่วนคอนโซลกลางนะครับคุณลูกค้าก็จะมาพร้อมกับระบบเครื่องเสียง ทู ดี ไอ เอ็น นะครับคุณลูกค้าจะเป็นวิทยุ เอ เอ็ม กับ เอฟ เอ็ม นะครับคุณลูกค้าแล้วก็จะใส่แผ่น ซี ดี ได้เปิด เอ็ม พี สาม ได้นะครับคุณลูกค้าหรือจะเชื่อมต่อช่องเชื่อมต่อของ เอ ยู เอ็กซ์ หรือจะเป็นช่อง ยู เอส บี ได้เลยนะครับคุณลูกค้าสะดวกสบายแอร์ก็จะเป็นแอร์ปรับมือเนาะยังไม่ออโต้นะครับคุณลูกค้าส่วนช่องเก็บของตรงกลางนะครับคุณลูกค้านี่ตรงนี้นะจะมีเสียที่ชาร์จแบตเนาะสามารถเสียบหัวแปลงได้เลยนะครับคุณลูกค้าขนาด สิบสอง โวลต์เนาะนี่ชาร์จแบตโทรศัพท์โทรศัพท์หรือแบตสำรองได้อย่างสบายนะครับส่วนช่องเก็บของตรงกลางก็จะลึกเนาะเก็บของได้เยอะเปิดพอสมควรนะครับคุณลูกค้าส่วนเบาะคนด้านหลังนี่ก็จะเป็นเบาะกว้างนั่งสบายนะครับคุณลูกค้าสภาพเบาะก็ยังดูดีเนาะตามกาลเวลาของรถนะครับคุณลูกค้าส่วนซ้ายขวาของเบาะหลังนี่ก็สามารถไว้ที่นั่งของเด็กได้นะครับคุณลูกค้าเขาจะเรียกว่าคาร์ซีทเนาะครับคุณลูกค้า มาเดี๋ยวผมจะพาเดินลงไปดูข้างหลังแล้วก็ห้องโดยสารข้างหลังนะครับเนาะว่าจะมีความกว้างใหญ่ขนาดไหนนี่คุณลูกค้าเบาะก็จะเป็นเบาะธรรมดาอยู่นะครับยังปรับมืออยู่ส่วนตรงนี้นี่คุณลูกค้าแบบเอ้ยเซลขนุนรถคันนี้เนี่ยมันจะชนข้างชนหน้าชนกลางหรือจะคว่ำมาหรือเปล่านี่ครับคุณลูกค้าผมแกะออกให้ดูเลยนะครับว่ามันไม่มีการชนหรือไม่มีการซ่อมไม่มีการเคาะนะครับคุณลูกค้าเพราะว่ารถมันยังอยู่ในสภาพที่ดีและเป็นสภาพที่ใหม่อยู่นะครับคุณลูกค้าส่วนนี้ก็จะเป็นปรับกระจกไฟฟ้านะครับคุณลูกค้าปุ่มปรับกระจกไฟฟ้าเนาะ นี่ครับคุณลูกค้าส่วนด้านหลังนะครับคุณลูกค้าก็จะกว้างใหญ่ไพศาลนะครับคุณลูกค้าจะนั่งสามคนสี่คนก็ได้นะครับคุณลูกค้าหรือจะห้าคนไปเลยแต่มันต้องขึ้นอยู่กับขนาดตัวของลูกค้าเองนะครับว่าขนาดตัวเท่าไหร่เนาะที่สามารถนั่งอัดกัน สามสี่ คนได้แต่ถ้าแนะนำอ่ะสามคนจะนั่งสบายมากครับคุณลูกค้านี่ส่วนข้างหลังนะครับคุณลูกค้าเปิดประตูมาชะแวบมานี่กว้างขวางมากๆนะครับคุณลูกค้าคุณลูกค้าคนไหนแบบอยากหารถเก๋ง แบบไว้ใช้งานขนของไปทำอาชีพเสริมไปขายของตามตลาดนงตลาดนัดอย่างนี้นะครับคุณลูกค้าผมบอกได้เลยว่า Toyota Yaris คันนี้ก็เหมาะสมเช่นกันนะครับคุณลูกค้าเพราะว่ามันกว้างใหญ่ไพศาลมากๆนะครับคุณลูกค้าแล้วเบาะหลังนี่ก็สามารถพับลงมาได้เช่นกันนะครับคุณลูกค้ามันก็จะพับลงมาได้เป็นแบบเบาะราบเนาะก็จะมีพื้นที่เก็บใช้สอยได้มากยิ่งขึ้นนะครับคุณลูกค้าอเนกประสงค์แบบครบถ้วนกันเลยครับสำหรับ Toyota Yaris คันนี้นะครับคุณลูกค้าคันใหญ่สวยงามสีแดงด้วยโอ้ยงามหลาย ป้าบไปหนึ่งทีนะครับคุณลูกค้ามาดู ขุมกำลังห้องเครื่องเนาะว่า ว่าคันนี้จะให้ห้องเครื่องอะไรมาบ้างนะครับคุณลูกค้าผมบอกเลยว่าห้องเครื่องคันนี้ก็ไม่ได้น้อยหน้าใครนะครับคุณลูกค้า เดี๋ยวผมเปิดสักครู่นะครับโอ้ยอาจจะเปิดยากจักหน่อยเด้อครับนี่นะครับคุณลูกค้าเครื่องยนต์คันนี้ก็จะมาพร้อมกับขุมพลังของเครื่องยนต์เบนซินรหัส สาม เอ็น อาร์ เอฟ อี สี่ สูบแถวเรียง สิบหก วาล์วนะครับคุณลูกค้าจะเป็นแบบ วี วี ที ไอ ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี นะครับคุณลูกค้ากระบอกสูบคูณระยะช่วงชักนี่จะอยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดห้า คูณ เจ็ดสิบสอง คูณ ห้า มิลลิเมตรนะครับคุณลูกค้าอัตราส่วนกำลังอัดโดยปกติจะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า ต่อ หนึ่ง กำลังสูงสุด แปดสิบห้า แปดสิบหก แรงม้านะครับคุณลูกค้าผมบอกเลยว่า แปดสิบหก แรงม้านี่ก็โคตรจะแรงแล้วนะครับคุณลูกค้า นี่ แปดสิบหก แรงม้าอยู่กำลังรอบที่ หกพัน รอบต่อนาทีนะครับคุณลูกค้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด นิวตันเมตรนะครับผมนี่ที่ สี่พัน รอบต่อนาทีเนาะผมบอกได้เลยว่าจับคู่กับเกียร์ออโต้ Super ซี วี ที ไอ คันนี้ผมบอกเลยว่าปืดปัดแน่นอนครับผมคันนี้จะเป็นระบบรองรับน้ำมันสูงสุดของ อี ยี่สิบ นะครับคุณลูกค้า นี่ดูตะคงตะเข็บเนาะจะดูภายในรถจะดูภายในเครื่องหรือจะดูแบบโครงสร้างของรถนี่ถ้าคุณลูกค้าคนไหนดูเป็นนี่จะรู้เลยว่ารถนี่มันดีจริงๆนะครับคุณลูกค้าน็อตก็ยังไม่แทบจะไม่ได้ขันออกมาเลยนะ
มาจวดกันเสร็จแล้วนะครับ จะถูกจะแพงก็ขอสีแดงไว้ก่อน ผมบอกเลยว่า Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง เจ คันนี้ ราคาหน้าป้ายอยู่แค่ สี่แสน กว่าบาทครับคุณลูกค้า แต่เหมือนเดิมเลยครับคุณลูกค้า คุณลูกค้ามีแบงค์สิบ บาท สามารถนำมาเป็นส่วนลด หนึ่งแสน บาทในการออกรถสวยๆ คันนี้ได้เลยนะครับคุณลูกค้า เพราะฉะนั้นราคาคันนี้จะเหลือเพียงแค่ สามแสน กว่าบาทนะครับคุณลูกค้า ผมบอกเลยว่าคุ้มมาก ผ่อนเพียงแค่ หกเจ็ด พันตลอดสัญญาครับคุณลูกค้า ได้ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง เจ สวยๆ คันสีแดงแรง สาม เท่า คันนี้ไปขับเลยครับลูกค้า ผมบอกเลยว่าข้อเสนอดีๆ แบบนี้ไม่ได้มีให้กันบ่อยๆนะครับคุณลูกค้า รถคันนี้หรือรถทุกคันนะครับคุณลูกค้า มีรับประกันศูนย์สาม ปีระยะทาง สองหมื่น กิโล ไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้กอไม้หรือย้อมแมวนะครับคุณลูกค้า ผมบอกเลยเลยว่าการันตีทุกคันนะครับคุณลูกค้า ถ้าคุณลูกค้าคนไหนสนใจสามารถกริ๊งกริ๊งมาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก ห้า สี่ เก้า สาม เก้า ผมขนุนเซลล์เฮ้ย ผมเซลล์ขนุนสามเหลี่ยมออโต้นะครับ ไอ้ยะ <laughs>